Let's go.
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแอป picsart นั่นเองนะคะ ก็แอป Photo Resizer นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวแอปที่สามารถ แต่งภาพโปรไฟล์หรือแต่งรูปภาพสวยๆได้นะคะ แล้วก็จะมาสอนวิธีแก้ปัญหาภาพไม่ชัดเกี่ยวกับ แต่งภาพใน picsart นั่นเองนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ถ้าเราต้องการภาพที่แบบ สวยๆหรือจะแต่งภาพให้เข้า picsart ดูนะคะ รอสักครู่ พอเปิดออกมาแล้วมันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็หน้าตาเด็กผู้หญิง <laughs> โอ้โห คิ้วหนาๆ อย่างกับณเดชน์ ไม่รู้เอาปิงมาแปะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ให้กดคำว่าแก้ไขนะคะ ตรงปุ่มกลางๆนี่แหละนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วกดข้างบนตรงนี้นะคะ เมื่อเร็วๆนี้ก็กดแก้เกอรี่นะคะ อันนี้รหัส <laughs> ไม่เกี่ยว แล้วให้เราเลือกภาพอะไรก็ได้นะคะ เช่นภาพนี้นะคะ สมมติเอาภาพนี้แล้วกันเนาะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มตัว Minecraft หรือสกรีน 4D 3D ที่เราต้องการจะเอาไว้อยู่ในรูปภาพนะคะ ให้กดนะคะ ให้กดเพิ่มภาพถ่ายข้างล่างนะคะ ที่เป็นนี่มันจะมีคำว่าเพิ่มภาพถ่ายนะคะ มันจะเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว กดแกเกอรี่เหมือนเดิม สมมุติเราต้องการภาพนี้นะคะ กดเพิ่ม หลังแล้วก็แบบ เอาไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ส่วนไหนของโลกของภาพก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความชอบนะคะ ก็ของเราก็จะเอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะคะ ขยายหน่อยก็ได้ หรืออาจจะหมุนได้นะคะ หมุนก็ได้นะ ถ้าไม่เอารูปภาพนี้ก็ให้กดกากบาทข้างซ้ายบนของรูปภาพนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายติ๊กถูกข้างขวาบนล่าง เอ้ย ขออภัย กดเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ข้างบนสุด ขวาสุด ขวาบนสุด ใช่ พูดผิด <laughs> ลิ้นพัน โอเค ปรากฏแล้ว ปรากฏว่า ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะ ตอนแรกๆเห็นตัวสกรีนไหมคะ 4D ของเรามันชัดอยู่นี่ พอกดติ๊กเข้าไปปุ๊บ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันแบบ ไม่ชัด แล้วพอแบบเราเอาไปใส่ปก channel อย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ชัดมันไม่สวยอะมันไม่ HD อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนวิธีแก้ปัญหานะคะ ให้กดออกไปก่อนนะคะ ออกก่อนเลย แล้วให้กด Photo Resizer นะคะ แอปที่2นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้กดเข้าไป กดเลือกรูปข้างบนสุด แล้วก็จะมีให้เลือกรูปนะคะ สมมติเรา รูปไหนก็ได้รูปนี้แล้วกันเนาะ แรกมันจะเป็นแบบ311คูณ162อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือมันเป็นภาพ แบบเล็กมากอ่ะ ให้เรากดลูกศรชี้เข้าทั้ง4ข้างบนนะคะ กดเข้าไป ให้กดปรับแต่งเองเป็น2560 แล้วก็คูณ104เอ้ย 1440 ค่ะ พูดผิดแล้ว ก็ คือปรับเป็นขนาดแบบปก channel อะนะคะ มันก็จะชัดนะคะ ให้กดตกลงเข้าไป รอมันโหลด ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วมันก็จะเซฟไว้ในแกลเลอรี่ของเราเองเลยนะคะ เสร็จแล้วออก แล้วหลังจากนั้นให้เรากดแอป pics art อะไรประมาณนี้นะคะ แอปแรกกดไป รอเหมือนเดิม เปิดออกมา แวบ แล้วก็มีหน้าตาเด็กของ <laughs> เด็กสองคน <laughs> โอ้โห เหมือนเดิมนะคะ เด็กสองคนคิ้วปิงนะคะ กดแก้ไขเหมือนเดิม กดแกลเลอรี่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้หา รูปภาพที่มันมีข้อโปโตอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เลย กดภาพนี้ไป ก็คลิปนี้ก็จะสอนแบบไม่ละเอียดหรืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ ให้กดเพิ่มรูปภาพปุ๊บเหมือนเดิม แกลเลอรี่เหมือนเดิมนะคะ กดดาวน์โหลดแป๊บ เอาภาพนี้เหมือนเดิม เพิ่ม แล้วก็จะสอนแบบไวๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ในการ อัปโหลดคลิปนานเกิน เลือกที่เหมือนเดิมนะคะ ตรงกลางเหมือนเดิม กดติ๊กถูกข้างขวาบนสุด เห็นไหมคะท่านผู้ชม สังเกตไหมคะ ภาพมันดูชัดขึ้นนะระดับ HD อะไรประมาณนี้ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละคือวิธีแก้ปัญหาภาพไม่ชัดในแอป picsart นั่นเองนะคะ ก็ ส่วนอันดับต่อไปต้องการเขียนข้อความหรือชื่อ channel ของเราเข้าไปในรูปภาพนะคะ ให้เลื่อนนะคะ เลื่อนมันจะมีคำว่าข้อความเป็นรูปตัว T นะคะ ให้กดเข้าไป ให้เราพิมพ์แล้วก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราพิมพ์คำว่า my เฉยๆแล้วกันเนาะ ไอตรงเนี้ยให้มันคือเลือกสีขอบนะ เลือกสีขอบ ให้เรากดเข้าไป สมมติเอาสีเขียว ส่วนตรงนี้คือสีตรงแบบแรงเงาอะแรงเงาข้างล่างอะสมมติสีน้ำเงิน มันก็จะแรงเงาเลยนะคะ ส่วนข้างหน้าสุดนะคะ ก็เลือกสีอะไรก็ได้สีเหลืองแล้วกันเนาะ มันก็จะแรงเงาเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ เป็นฟอนต์นะคะ ฟอนต์ก็สามารถดาวน์โหลดกันเองได้นะคะ แต่อันนี้มันมีอยู่แล้วไง มีหลายๆฟอนต์ <laughs> เรียกฟอนต์เป็นฟอนต์ <laughs> เดี๋ยว ก็มีหลายฟองเอ้ย ฟอง โอ้ยให้ตายเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ ก็มีหลายฟอนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สมมติเอาฟอนต์นี้แล้วกันเนาะ ติ๊กถูกไปเลย มันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ ให้เราเลือก หรืออาจจะหมุนหน่อย เอียงหน่อย อะไรประมาณนี้ ให้มันดูแบบเท่ๆหน่อย หลังจากนั้นถ้าเสร็จแล้วให้กดติ๊กถูก ส่วนการเพิ่มแสงเลนอะไรประมาณนี้นะคะ แวววาววับฟิวฟุ้งฟิ้งกระดิ่งกระดิ่งแมวอะไรประมาณนี้นะคะ ลิ้นพันนิดหนึ่งนะคะ ก็ให้เลื่อนเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ มันจะมีเดิมนะคะ มันจะมีคำว่าเลนนั่นเองให้กดเข้าไป แล้วก็จะมีเลนแสงสีสีสัก7สีให้เลือกหลายๆรูปแบบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สมมติเอาเลนอันนี้แล้วกันเนาะ เลนอันนี้ก็เป็นเลนที่แบบ ที่เราใช้บ่อยมากที่สุดนะคะ ในปก channel ของเรานะคะ สมมติเอาไว้ตรงตากดติ๊กถูกเหมือนเดิมก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ส่วนที่เหลือก็ท่านผู้ชมลองโหลดแล้วไปศึกษากันเอาเองแล้วกันนะคะ ทางเราก็จะบอกกันแค่นี้เองนะคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้กดลูกศรชี้ไปทางใจกระบอลูก <laughs> ไม่ใช่แหละ ลูกศรข้างขวาบนสุดดิ ข้างขวาบนสุดนะคะ ให้กดเข้าไป แล้วหลังจากนั้นให้กดแกลเลอรี่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดตกลงไปเลย save ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็จะได้รูปภาพมาแล้ว แล้วประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้าทางเราพูดแบบไม่เข้าใจหรือแบบ มั่วๆรัวๆอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะมีลิ้นพันบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ <laughs> ที่ นั่นไงลิ้นพันเลย <laughs> ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย